เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินกว้างๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่สองไร่เลย มีรั้วรอบขอบชิด มีที่เหลือไว้ทำประโยชน์ได้เยอะครับ จะทำสวนปลูกต้นไม้จะสร้างบ้านได้สบายๆครับสองไร่นะครับ มีรั้วรอบด้วย ด้านหน้าติดถนนน้ำไฟสะดวกเดินทางสะดวกครับ อยู่อาศัยก็เหมาะ ปล่อยทำกิจการก็ได้ครับ ปัจจุบันมีผู้เช่าอยู่นะครับ มีผู้เช่าอยู่ซื้อไว้ปล่อยเช่าก็มีรายได้เข้าอีกครับ บรรยากาศดีด้วยเงียบสงบไม่วุ่นวาย พื้นที่กว้างขวางนะครับ มีรั้วด้วย มีพื้นที่กว้างๆอย่างนี้ครับทำประโยชน์ได้เยอะ พื้นที่เยอะก็ได้เปรียบครับ ตัวบ้านยกพื้นจากพื้นดินขึ้นมาอีกนะครับ เทปูนยกพื้นขึ้นมาอีก รอบๆก็เป็นต้นไม้เยอะครับ ร่มรื่นไม่แออัด แล้วก็เป็นแปลงเกษตร มีสระน้ำในพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าหรือซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ถนนด้านหน้ากำลังเทคอนกรีตครับ ใหม่ๆเลย ใหม่ๆกว้างๆ รถขับสะดวกสวนกันได้สบาย แปลงนี้อยู่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ